สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับมีรายงานข่าวว่าเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคมนั้นนายสมหวังอัศราศรีผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติอดีตแกนนำแนวร่วมประชาชนต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือว่านปช เป็นคนเสื้อแดงนะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าตนเองนั้นมีกำหนดการลงพื้นที่ขึ้นเวทีปราศัยกับว่าที่ผู้สมัครสสภาคอีสานของพรรครวมไทยสร้างชาติตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปเพื่อไปช่วยพรรคหาเสียงโน้มน้าวใจให้คนเสื้อแดงที่เคยอยู่ร่วมกันมาหันมาสนับสนุนว่าที่ผู้สมัครสสพรรครวมไทยสร้างชาติเพื่อมาสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกสมัยรวมถึงจะไปชี้แจงนโยบายของพรรคให้ชาวบ้านได้เข้าใจและบางเวทีจะไปร่วมกับนายยศวริศชูกล่อมหรือว่าเจ๋งดอกจิกประธานกลุ่มรวมใจรักชาติเนี่ยครับ นายสมหวังบอกว่าตั้งแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายึดอำนาจสมัยเป็นผู้บัญชาการทหารบกตนก็เฝ้าดูพลเอกประยุทธ์มาตลอดว่าท่านทำอะไรบ้างได้ติดตามมาโดยตลอดจนกระทั่งเข้าสู่ระบบการเลือกตั้งถือว่าเป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยแต่ทุกวันนี้ยังมีพรรคการเมืองบางพรรคพยายามพูดจาโจมตีเวลาหาเสียงตลอดกล่าวหาว่าพลเอกประยุทธ์นั้นเป็นเผด็จการ ตนก็อยากถามว่าเอาสมองส่วนไหนคิดเวลานี้เข้าสู่โหมดการเลือกตั้งเป็นประชาธิปไตยแล้วการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์ก็เป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งในสภาเวลานี้พลเอกประยุทธ์ก็ลงเลือกตั้งในระบบพรรคการเมืองทำไมยังพูดโจมตีอีกว่าเป็นเผด็จการนี่ถ้าเป็นเผด็จการจะมีการเลือกตั้งไหมดังนั้นเลิกพูดได้แล้ว ทางด้านคุณสมหวังยังบอกนะครับว่าก่อนรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะเข้ามาทำงานผมก็อยู่กระบวนการข้าราชการการเมืองเคยอยู่กระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาก่อนเป็นทั้งเลขานุการรัฐมนตรีและที่ปรึกษารัฐมนตรีเห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่มันไม่ใช่แต่ผมตัวเท่ามดจะไปพูดอะไรได้ทำอะไรไม่ได้แต่ความรู้สึกของเรามันไม่ใช่ผมบอกเลยว่านั่นเป็นเงินภาษีประชาชน คุณควรจะเอาเงินภาษีประชาชนคืนให้กับประชาชนไม่ใช่เอามาทำอะไรที่มันไม่ใช่พลเอกประยุทธ์ไม่ใช่นักธุรกิจไม่ใช่พ่อค้าไม่ใช่เฒ่าแก่เขาจะไม่คิดถึงกำไรขาดทุนต่างกับพวกคุณเฒ่าแก่ชัดๆนักธุรกิจชัดๆทำอะไรคิดแต่ผลกำไรต้องเอาข้อเท็จจริงมาคุยกันเอาสิ่งที่เห็นมาพูดกันว่าอะไรเป็นอะไรประเทศชาติทุกวันนี้ความขัดแย้งลดลงไหมต้องยอมรับไอ้ที่จะมาเยี่ยวเย้ยวไม่มีแล้วเพราะทุกคนเข้าใจแต่มีบางพวกบางคนที่เข้ามาเส้นเลือดไม่เปลี่ยนความคิดเห็นด้วยตัวเองไม่ได้แต่ผมไม่ใช่อย่างนั้นที่ผมมาอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติผมถือสุภาษิตว่าเจ็บแล้วจำคือคนถ้าเจ็บแล้วทนคือควายผมไม่ใช่ควายผมไม่ได้ให้ใครเอาเชือกมาร้อยจมูกเอากระดิ่งมาแขวนคออดีตแกนนำนปชยังกล่าวด้วยว่าสมัยตนอยู่กับนปชตนไม่เคยขอเงินใครแม้แต่บาทเดียวดังนั้นอย่ามาพูดว่าทรยศชีวิตนี้ไม่เคยทรยศใครอย่ามาบอกว่าเนรคุณชีวิตนี้ตนไม่เคยเนรคุณใครเมื่อไม่เคยมาช่วยเหลืออะไรกันแล้วเอาบุญคุณมาจากไหนจะเนรคุณได้อย่างไรเพราะสิ่งที่ทำทุกวันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดตนไม่เคยมาขอเงินไม่ใช่สัมภเวสีไม่ใช่เหลือบไม่ใช่ไรไม่ใช่หมัดที่จะไปขอเงินใคร ตนเป็นคนมีต้นทุนและต้นทุนสูงด้วยดังนั้นถ้าเคารพการตัดสินใจของแต่ละฝ่ายความเป็นเพื่อนยังคงอยู่แต่ถ้าไม่เคารพการตัดสินใจก็ไม่เป็นไรและไม่ได้มองว่าจะเสียเพื่อนถ้าเพื่อนที่ดีมีสมองเขาคิดได้หากเพื่อนไม่ดีเข้าเส้นเลือดอะไรก็เยียวยาไม่ได้ คุณสมหวังยังกล่าวต่อนะครับบอกว่าสำหรับแกนนำนปชบางคนผีไม่ต้องมาเผาเงาไม่ต้องเหยียบต้องพูดอย่างนี้ไม่คิดจะคบด้วยอีกต่อไปถ้าเจออาจจะทักทายแต่จะไม่สังคายนาด้วยตนเดินออกมาจากนปชด้วยความเจ็บปวดและน้ำตาตอนเดินออกมาไม่เคยหันหลังเหยียบเข้าไปอีกหลายคนโทรมาตามก็ไม่เคยรับสายตั้งใจจะไม่ยุ่งการเมืองแล้วแต่ต้องมาเข้ารวมพรรคไทยสร้างชาติเพราะมีอุดมการณ์ที่เกี่ยวกับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ชัดเจนที่สุดสิ่งนี้อยู่ในหัวใจทุกวันนี้มีความภูมิใจที่เข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ตนไม่ต้องการตำแหน่งทางการเมืองแต่ให้ได้ทำงานให้กับประเทศชาติกับประชาชนก็พอส่วนความรู้สึกตั้งแต่มาอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติมันต่างกับที่เดิมราวฟ้ากับเหวเลยพรรคนี้ไม่มีอะไรแอบแฝงแถมให้เกียรติจุดประสงค์หลักผมอยากให้พรรครวมไทยสร้างชาติชนะเลือกตั้งลุงตู่กลับมาเป็นนายกอีกครั้งดังนั้นการลงพื้นที่ภาคอีสานจะไปหาเพื่อนเก่าที่เคยเป็นคนเสื้อแดงด้วยกันมาไปอธิบายให้คนเสื้อแดงเข้าใจอะไรเป็นอะไรในฐานะตัวจริงเสียงจริงรู้หมดทุกเรื่องบางพรรคเวลาไปหาเสียงบอกไม่ทิ้งคนเสื้อแดงแต่ข้อเท็จจริงไม่ใช่เฮียสมหวังจะไปอธิบายทำไมจึงต้องเดินออกจากนปชแล้วไม่เหลียวหลังกลับไปสมัยอยู่นปชทุกคนรู้หมดผมไม่เคยทิ้งแม้แต่วันเดียวแล้วทำไมต้องเดินออกจากนปชนี่คือสิ่งที่คุณสมหวังนั้นเนี่ยครับได้ประกาศจะเดินหน้าช่วยพลเอกประยุทธ์หาเสียงในการเลือกตั้งครั้งนี้ครับ